ทุกๆวันที่ 10 กุมภาพันธ์ของทุกๆปีนะครับเป็นวันสำคัญครับเป็นวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนซึ่งในปีนี้นะครับก็ครบรอบ
อืม
68 ปีแล้วนะฮะซึ่งกองอาสารักษาดินแดนนี้นะครับเป็นกองกำลังกึ่งทหารนะฮะทำหน้าที่อะไร
อืม
นะครับกองนี้จะทำหน้าที่ในการรักษาความสงบร่วมกับพนักงานฝ่ายปกครองในการปราบปรามผู้กระทำความผิดกฎหมายและการเทิดทูนและพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์รวมถึงรักษาความปลอดภัยในสถานที่ที่สำคัญรวมไปถึงการคมนาคมด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังสำคัญเลยนะเรียกว่าเป็นกำลังสำรองที่พร้อมในการสนับสนุนกำลังทหารเมื่อมีการร้องขอทั้งในยามปกติแล้วก็ยามศึกสงครามด้วย
อืม
ตลอดระยะเวลา 68 ปีที่ผ่านมาครับ ถือว่าเป็นเครื่องยืนยันถึงความกล้าหาญซื่อสัตย์สุจริตความเสียสละของเหล่าอส.ทุกนายในการรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคมและรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของชาติให้มีความมั่นคงสืบไปครับ
อืม